สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เวียร์เผยความในใจถึงวิกกี้ เขาเป็นภรรยาที่ดี ทำให้เราเป็นคนดี เวียร์เผยความในใจถึงวิกกี้ เขาเป็นภรรยาที่ดี ทำให้เราเป็นคนดีขึ้น สำหรับเส้นทางรักของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้พีมนยา ให้ได้ฟังกันครั้งแรกใน presentation ฉลองวิวาห์ของทั้งคู่ ที่มาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของความรักให้ได้ฟังกัน โดยผู้จัดชื่อดัง ตุ๊กตากันตนา ได้ถ่ายคลิปดังกล่าว มาให้ได้ชมกันในอินสตาแกรม ตุ๊กตากันตนา ซึ่งเวียร์และวิกกี้เปิดใจเล่าให้ฟังถึงความรักว่า ทั้งคู่ได้เจอกันที่ใต้น้ำเมื่อ สี่ห้า ปีก่อน วิกกี้มาช่วยเป็น stunt เพราะเขาเป็นนักดำน้ำในละครเรื่องสัมปทานหัวใจ ซึ่งตอนนั้นเวียร์ยังไม่ได้อินกับเรื่องดำน้ำ แค่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริป ละครก็ไม่ต้องถ่ายแล้ว หลังจากนั้นก็แยกย้ายไม่ได้เจอกันเลย จนได้มาเจอกันอีก หลังเวียร์กลับมาจากถ่ายหนังที่ต่างประเทศ นึกถึง เพราะถ่ายดำน้ำมาก็ชวนเพื่อนๆ ที่เรียนดำน้ำด้วยกัน ก็เลยโทรหา เผื่อเขาจะพาเราดำน้ำได้ ก็เลยได้ติดต่อเขาไปอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าเชิงจีบไหม คือณตอนนั้นโสดแล้วไง แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะ เวียร์เล่าต่อว่ามันค่อยซึมในสิ่งที่เราชอบเหมือนกัน ก็ปรับกันไปมา พอมันเริ่มรู้สึกดีกันแล้ว ความต่างของกันก็เลยทำให้เริ่มรับได้ ค่อยๆ ปรับกันมาเรื่อยๆ จากเพื่อนมาเป็นแฟนกัน ก่อนที่วิกกี้จะบอกว่า คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเรา ก็ต้องการคนที่อยู่ได้แล้วสบายใจ เวียร์เล่าว่าเพราะอยู่คนเดียวมาทั้งชีวิต เติบโตมาด้วยตัวเอง จากเด็กต่างจังหวัดมาต่อสู้ด้วยตัวเอง แต่หลักๆก็คือคนเดียว เวลาเกิดอะไรขึ้น ก็จะเอาตัวเองให้รอดก่อน ก็มีความเห็นแก่ตัว แต่วิกกี้เขามาเปลี่ยน เขาพูดตรงๆเลย ตอนแรกผมก็รู้สึกโกรธนะ เพราะผมก็เป็นคนแบบนี้ ก็อยู่มาแบบนี้ เราก็อยู่ได้ มีอีโก้ พอลองเปลี่ยน ลองมองให้มันกว้างขึ้น ใส่ใจมากขึ้น โดยเริ่มต้นที่เขา เขาทำให้เราเป็นคนดีขึ้น เลยรู้สึกว่า ถ้าอยู่กับคนที่เขาทำให้เราเป็นคนดีขึ้น เขาต้องเป็นภรรยาที่ดี เป็นเพื่อนที่ดีได้ เพราะเขากล้าที่จะพูดในสิ่งที่ไม่ดีของเรา สุดท้ายไม่ว่าจะอะไรก็ตาม จะทะเลาะก็คุยกันให้จบ อย่าให้ข้ามคืน พรุ่งนี้ก็รันใหม่ เพราะต้องมีชีวิตกันไปอีกยาวนาน เวียร์ก็พูดความรู้สึกของตัวเองให้ภรรยาสาวฟังว่า วิกกี้เป็นคนที่ทำให้ผมเป็นคนดีขึ้น อาจจะไม่ได้รู้จักกันมาเป็นสิบปี แต่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แค่นี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่า วิกกี้รักผมมากแค่ไหน วิกกี้ดูแลผม ดูแลทุกคน วิกกี้เป็นคนเสียสละ รักครอบครัว เป็นคนจริงใจ เป็นคนเด็ดขาด แต่เป็นคนน่ารัก ใจเย็น แต่ตื่นสาย อยากบอกวิกกี้ว่ารักวิกกี้นะ จะดูแลวิกกี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะดูแลได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องเข้มแข็ง จับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่จะยากเกินไปกว่าเราสองคน จะจัดการได้ เราไม่มีทางแพ้ ถ้าเรารักกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ